นี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเขตหนึ่งที่ได้สนับสนุนกับโรงครัวกลางของจังหวัดปัตตานี ซึ่งเราตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดปัตตานีต้องขอขอบคุณอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากสถานการณ์อุทกภัยครั้งนี้ มีสถานศึกษาทุกสถานศึกษาได้รับผลกระทบเช่นกัน ก็อยากให้กำลังใจกับคุณครูและก็นักเรียนทุกๆท่านเลยและทั้งบุคลากรในสถานศึกษาทั้งหมดเลยตอนนี้ถ้าติดขัดในเรื่องของการอพยพหรือเคลื่อนย้ายอะไรสามารถที่จะประสานเข้ามากับศูนย์บัญชาการจังหวัดได้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องประสานความร่วมมือกับสถานศึกษาที่ยังมีพื้นที่ที่จะรองรับพี่น้องประชาชนก็คงจะต้องขอความร่วมมือ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ในขณะนี้ของเราอาจจะใช้เวลาอย่างน้อย ห้าหกวันไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันในการที่จะต้องอพยพผู้คนเพื่อให้มา เคลื่อนที่ออกจากเนื่องจากสถานการณ์ของน้ำค่อนข้างจะมีปริมาณน้ำเยอะและก็ลึกมากด้วยก็ก็คิดว่า ต้องขอความร่วมมือกับสถานศึกษาหลายแห่งซึ่งเราได้ให้ศึกษาธิการจังหวัดเป็นหน่วยในการประสานก็ขอความร่วมมือนะคะและก็ขอให้กำลังใจกับทุกท่านเลยนะคะวันนี้กับสถานการณ์สภาวะอุทกภัยของปัตตานีในวันนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะ